ครับเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมัน จะมาเสนอขายรถอีก2คันคันนี้ เป็น Honda Dream สตาร์ทมือ ก็คือ เก็บงาน ไปบ้างแล้วก็ ครอบไม้ใหม่ ไดสตาร์ทใหม่คันนี้นะสตาร์ทมือได้ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เปลี่ยนโซ่เติมใหม่ สวิตช์ไฟใหม่ ค่อนข้างสมบูรณ์ เปิดราคาไว้ที่ พร้อมโอนนะคันนี้ 14,000 โอเควันนี้คันนี้ 14,000 บาท แล้วก็มา คันนี้ คลิก 125 ปี 2014 คันนี้ ข้างไม่ดังเครื่องแน่นมากเลยเงียบเครื่องเงียบน่าขี่นิ่มๆเลยคันนี้เปิดราคาไปที่ 18,000 บาท ไป รถทุกคันที่ซื้อก็ ค่อนข้างจะซื้อไปแล้วก็เติมมันขับได้ขับอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรซื้อจากร้านผม โอเค ครับสองคันนี้ ก็ เสนอขายไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ อยากได้ก็ ปักหมุดมาตามนี้เลยเบอร์โทรเบอร์นี้เลย นี่ครับ ปักหมุดมาที่ ร้านคุณพ่อผมเลยนี่ เบอร์นี้เลยครับปักหมุดก็จะมาเจอผมที่นี่ได้ทุกวัน